ครับวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนหัวเทียนของรถ Mitsubishi Attrage กันนะครับ Attrage หรือ Mirage นะก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง อาอาการของเครื่องรถคันนี้ก็คือเวลาเราขับไปบางทีเหมือนกับเครื่องมันสั่นนะครับ เพราะว่าบางทีหัวเทียนสูบหนึ่งเนี่ยไม่ทำงานอ่าจึงทำให้เครื่องมันสั่นนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยสั่งหัวเทียนมาแล้วมาทำการเปลี่ยน ทีนี้วิธีการเปลี่ยนทำยังไงมาดูกันนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีปากแกเบอร์สิบนะ ใช้ปากแกบล็อกแล้วก็บล็อกขันหัวเทียนนะครับ ประมาณนี้อ่าแล้วก็หาบล็อกเบอร์สิบมานะครับ แต่ว่าตัวบล็อกขันหัวเทียนเนี่ยต้องใช้เป็นบล็อกยาวนะครับ ใช้บล็อกของมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ เพราะว่ารูมันลึกมากนะอ่าผมก็ได้ไปหาซื้อบล็อกมาตัวหนึ่งนะครับบล็อกบล็อกสำหรับขันหัวเทียนรถเก๋งอ่ะจะมีขายตามร้านอุปกรณ์อะไหล่ยนต์นะครับ อันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเราสั่งจาก Shopee Lazada ก็ไม่ถึงนะ อาจจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ เพราะว่านี่เขาต้องบวกหน้าร้านเนาะขั้นแรกก็ให้เราทำการถอดกรองออกก่อนนะครับเนี่ยตัวกรองก็จะมีน็อตยึดอยู่สามตัวด้วยกันนะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ถอดกรองออกก่อน ก็ทำการคลายน็อตกรองออกมาเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ กรองนี่น็อตมันจะเวลาเราขันน็อตแน่นบางทีมันก็ยังหลวมนะเพราะว่ามันจะมีบูชอยู่บริเวณรูน็อตนะครับ วิธีการแก้นะของของท่านไหนที่อาการก็คือกรองมันมันหลวมๆนะถึงแม้ขันน็อตแน่นแล้วก็ตามเนี่ยให้เราทำการตัดตัดยางนะครับ ตัดยางมาลองหัวน็อตเพิ่มนะเพื่อให้เวลาเราขันลงไปเนี่ยมันจะได้ไปดันบูชตัวนั้นแล้วก็ดันขอบของไอตัวกรองนะครับทำให้มันแน่นอ่าอย่าไปเอาบูชออกนะครับ ถ้าเราเอาบูชออกเนี่ยน็อตมันจะลงลึกจนเกินไปนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ก็ขันน็อตให้ครบทั้งสามตัวนะครับน็อตตัวนี้จะอยู่ข้างในหน่อยนะอ่าโอเค ตอนนี้ก็คลายน็อตออกทั้งหมดครับทั้งสามตัวด้วยกัน ตัวกรองตัวนี้มันจะมีมีจุดที่มันมันสวมอยู่นะ เวลาเราออกเนี่ยต้องดึงออกนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากผมเอาน็อตตัวนี้ออก ตัวนี้ผมพากทับคลิปนะครับ พอดีตอนทำไปเนี่ยเสียงมันเสียงมันดังมันรบกวนเยอะ อ่า ก็เลยมาทำการพากทับเอานะครับ แต่ก็จะอธิบายไปเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ก็ดูไปด้วย ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับงานช่างยนต์เนาะนะครับ เราไม่ต้องจ้างช่างก็ได้นะครับ ตัวไหนที่เราสามารถทำเองได้ อ่า ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดตัวบริเวณท่อนะครับ ท่อที่สวมเข้ากรองเนี่ยเราก็ทำการคลายออก นะครับคลายออก จากนั้นเราก็เอาตัวล็อกที่บริเวณด้านข้างออกแค่นี้ นะครับ มีน็อตอยู่สามตัวนะแล้วก็คลายตัวท่อตัวนี้ออก แล้วก็ทำการดึงขึ้นเลยครับทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวสวมอยู่ มันจะแน่นหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นรูเสียบอยู่ นะครับ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม อ่าจากนั้นเราก็จะเจอตรงหัวเทียนครับ รถรุ่นนี้มันเป็นรถสามสูบนะครับรถสามสูบ ทีนี้เราก็ทำการคลายนะครับเนี่ย คลายตัวตัวนี้ออกนะครับทั้งสามสูบ ตัวจุกหัวเทียนเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่ น็อตเบอร์สิบนะ อ่าก็ทำการคลายน็อตเลยครับ รถที่ไม่เคยไม่เคยขันน็อตนี่จะแน่นมากนะครับ โดยเฉพาะน็อตหัวเทียนเนี่ยแน่นมากนะ นะครับน็อตหัวเทียนเนี่ยแน่นมาก เวลาเราเราขันนี่เสียงดังอีดเอียดอยู่ในเหมือนกับเหมือนกับหัวเทียนมันจะขาดเลยนะเวลาขันเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเพราะว่ามันแน่นมากถ้ารถไม่เคยเปลี่ยน อ่าโอเคตอนนี้ก็คลายน็อตให้ครบทุกตัวครับ ตัวอ่าตัวตัวตัวจุกหัวเทียนเนี่ยเวลามันมันสวมอยู่เนี่ยมันเป็นจุกอ่อนนะครับ เวลาออกเอาเข้าเนี่ยเราก็สามารถเอียงได้นะ มันจะไม่แข็งเหมือนกับมอไซค์นะครับตัวนี้มันจะเป็นจุกอ่อน อ่ะตอนนี้ก็คลายน็อตให้ครบทุกตัวครับ จากนั้นก็ดึงออกได้เลย หลังจากเราคลายน็อตตรงจุกหัวเทียนออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาจุกหัวเทียนออกได้เลยทีนี้นะครับก็แค่ดึงขึ้นนะเนี่ยครับดึงขึ้นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม อ่า โอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวตัวจุกหัวเทียนจะเป็นลักษณะยางอ่อนนะครับ โอเคทีนี้มาดูหัวเทียนเก่าครับที่อยู่ข้างในเห็นไหมรูจะลึกมากนะครับ ดังนั้นนี่ตอนแรกนี่ผมเอาอ่าตัวขันหัวเทียนของมอไซค์มาลอง ลงได้ครับแต่ไม่ถึงนะ อ่าต้องต้องใช้ของรถยนต์เท่านั้นนะครับต้องไปหาซื้อบล็อกหัวเทียนของรถเก๋งมา โอเคนะครับหลังจากเราได้บล็อกหัวเทียนมานะครับแล้วก็เอาบล็อกหัวเทียนขันออกครับทีนี้ ก็คลายออกธรรมดาครับคลายออกธรรมดาทั้งสามหัวเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราคลายหัวเทียนออกมาแล้วเนี่ยมาดูเขี้ยวหัวเทียนกันว่ามันยังปกติไหมนะครับเพราะว่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีสูบหนึ่งนะที่มันไม่ทำงานนะครับในบางครั้งนะบางครั้งไม่ทำงานทำให้เครื่องสั่น แต่บางทีเครื่องก็ปกตินะบางทีก็ไม่สั่นนะครับบางทีสั่นหลังจากเราคลายเสร็จเราเอาจุกหัวเทียนแบบนี้ครับแหย่ลงแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เห็นไหม นะครับทุกสูบเลย วิธีการเอาหัวเทียนออกนะครับนะก็แบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือหัวเทียนเก่านะ ทีนี้เรามาดูครับ เขี้ยวหัวเทียน นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเทียนแบบเข็มนะครับ ปลายแบบเข็ม นี่ที่ดูตัวนี้เลยเห็นไหมครับ ตัวเขี้ยวหัวเทียนตัวหนึ่งด้านบนเนี่ยหายไปเลยตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วครับ อีกตัวหนึ่งยังปกติอยู่เนี่ยเห็นไหม สามสูบนะครับ ไปแล้วหนึ่งสูบ อีกตัวหนึ่งเห็นไหมเนี่ยครับ ดูเทียบใส่กันเลยเห็นไหม ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยยังเหลือบนล่างเลย ส่วนอีกสองตัวฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างละนะครับ ถ้าแบบนี้นี่ก็คือถ้าเรายังฝืนขี่ไปเนี่ยเครื่องจะสั่นมากนะครับ เพราะว่าบางบางทีเนี่ยเครื่องมันไม่ทำอ่าลูกสูบไม่ทำงานไม่จุดระเบิดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ หลังจากเราเอาหัวเทียนตัวเก่าออกแล้ว เราจะใส่หัวเทียนตัวใหม่ครับทีนี้ อ่ามาดูหัวเทียนที่เราสั่งมาครับ นี่ตัวนี้ที่สั่งมา ตัวนี้เป็นสั่งมาศูนย์แท้นะครับ เป็นอะไรเบิกศูนย์นะ หัวเข็มเหมือนกันนะครับ เข็มเหมือนกัน เนี่ยครับ ดูของเก่ากับของใหม่เทียบใส่กัน อ่า โอเคนะครับ ก็เหมือนกันเป๊ะนะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะทำการประกอบครับทีนี้ ก็เอาสวมลงรูเลยครับ เนี่ย มันจะบังคับเองนะครับ มันจะลงรูพอดีเลย จากนั้นเราก็ใช้บล็อกทำการขันอัดเข้า เวลาขันก็ขันปกตินะครับ ขันจนกระทั่งตึงมือนะ อ่า อย่าเอาแน่นจนเหมือนกับมันจะขาดนะ อย่าประมาณ อย่าเอาขนาดนั้น ตอนที่เราคลายออกครั้งแรกหลังจากที่ อ่า ตอนที่เราจะเปลี่ยนเนาะ เราคลายรู้สึกมันจะแน่นมากใช่ไหมนะครับ มันแน่นมากเพราะว่ามันไม่เคยถอดเลยนะครับ รถคันนี้ อ่า มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะ แปด ปีละนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ขันให้ครบทุกหัวนะครับ ทุก ทุกตัว ก็ใส่เข้าไปให้ครบทุกตัวครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการใส่ตัวจุกหัวเทียนคืน ท่านไหนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ หรือใช้รถรุ่นอื่นนะที่เป็นรถเก๋งนะ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ใช้มาสัก ห้าหก ปีเนี่ยก็อาจจะ ห้า ปีนี่น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมรอจนกระทั่งมันมีอาการนะถึงได้เปลี่ยนนะครับ แต่จะเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะ ถ้าเครื่องมันจุดระเบิดดีนะครับ มันก็จะทำให้การทำงานของเครื่องโอเคนะ นะครับ เครื่องก็จะไม่สะดุดนะครับ ไม่สั่น อ่า เพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันจุดระเบิดด้วยหัวเทียนใช่ไหมมันใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ถ้าหัวเทียนมีปัญหาก็คือสูบนั้นไม่ทำงานอ่ะ มันก็จะทำงานแค่สองสูบ เสร็จแล้วเครื่องก็จะสั่นเหมือนผีเข้าเลยครับทีนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ขันน็อตอัดให้ครบทุกตัว เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการประกอบนะครับ ก็ใส่หัวเทียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาจุกหัวเทียนใส่แล้วก็จะประกอบตัวกรองคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปนะครับ เพื่อให้เห็นเร็วขึ้นเนาะ หลังจากเราขันแน่นจนเสร็จนะครับ ก็นำจุกหัวเทียนมาใส่คืนครับเดี๋ยวนี้ อ่า ตัวนี้ผมรีคลิปนะครับ เพื่อให้เห็นเร็วขึ้นนะ ไม่งั้นมันจะรอนานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขันน็อตอัดคืนครับทีนี้น็อตสามตัว ก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านไหนที่มีรถทำเองได้เลยนะนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะ หัวเทียนก็ไปซื้อได้ตามร้านอะไหล่ยนต์นะครับ บอกรุ่นรถเขา อ่า เขาจะทำการจัดหัวเทียนให้ หรือถ้าอยากได้อะไหล่แท้ก็ไปติดต่อที่ศูนย์ก็ได้ครับ ที่ศูนย์นี่เขาก็ขายอะไหล่นะ นะครับ ขายอะไหล่ขนาดสลิงดึงฝาฝากระโปรงรถขาดผมยังไปสั่งที่ศูนย์เลยเขาก็ส่งให้นะ นะครับ ถ้ามันไม่มีพร้อมเนี่ยเขาก็จะสั่งให้แล้วก็เราก็ไปไปรับเอาเขาจะนัดวัน โอเคนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะทำการประกอบกรองครับทีนี้เอากรองมาใส่ อ่าเนี่ยครับกรองตัวเก่า เนี่ยจุกมันเห็นไหมตรงนี้ ตัวนี้มันจะสวมอยู่นะครับ เราก็ดันกรองให้ลงตรงรูเลย นะครับ มันจะเป็นตัวบังคับนะให้มันตรงนะครับ หลังจากเราวางลงตรงตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขันน็อตอัดสามตัว นะครับ ขันน็อตอัดสามตัวแล้วก็ใส่ท่ออากาศเข้ากรองนะครับ กรองของ Mitsubishi Attrage หรือ Mirage เนี่ยนะครับ ตามที่ผมบอกครั้งข้างต้นเนาะต้นคลิปเนี่ยบอกว่าก็คือมันจะมี ตัวบุชนะบริเวณน็อตยึดเนี่ยมันหลวมนะ ถ้ามันหลวมเนี่ยเราจำเป็นต้องหาลูกยางนะครับมาลองนะ หลังจากหาพวกยางมาลองตรงหัวน็อตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาเราขันก็จะแน่นติ๊กเลยนะ นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาบูทออกนะครับ การที่เขาออกแบบมาให้มีบูทเนี่ยคือ มันสมบูรณ์แล้วนะครับ บางทีเราเอาบูทออกเวลาเราขันอัดแน่นจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวกรองตัวพลาสติกตัวนั้นถูกบีบจนเกินไป นะครับทำให้นานๆไปอาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ด้วยนะ อ่าอันนี้ก็ก็ลองวิเคราะห์เอานะครับ คือเราเสริมได้แต่ไม่ควรเอาออกนะบูทเนี่ย นะครับ โอเค ตัวนี้เราก็ขันน็อตอัดให้แน่นครับทีนี้ ขันน็อตอัดให้แน่นทั้งสามตัวนะจะมีน็อตอยู่สามตัวด้วยกัน อ่าแล้วก็ปอกปอกรัดบริเวณท่อที่ต่อเข้ากรองอีกตัวหนึ่งแค่นี้นะ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปนะครับ ตอนที่มันเสร็จแล้วลองสตาร์ทเครื่องดูครับทีนี้ อ่าโอเคครับสำหรับ การเปลี่ยนหัวเทียนเนาะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ไม่สั่นแรงเหมือนกับครั้งก่อนละนะครับ แต่ก่อนนี่จะสั่นแรงมากนะ เพราะว่ามันไม่ทำงานสูบหนึ่งเนาะ นะตอนนี้ก็ทำงานปกติ นะครับ ตัวนี้หัวเทียนเก่า น่าจะทิ้งไปเลยนะครับ ทั้งสามหัวนะ แต่ก็ดูดูหัวหนึ่งเนี่ยยังปกติดีสุดเลยนะครับ แต่อีกสองตัวเนี่ยไปแล้วเห็นไหม นะครับ อีกสองตัวไปเลย นะครับเหลือแค่ตัวเดียว มันจะเป็นหัวเทียนเข็มแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ